เราทำงานมาหนักมาเยอะละ เราขอขับรถเล่นซะหน่อยดีกว่า ลุย โอเคเนี่ยผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็ เกมนี้เนี่ยก็คือเป็นแนวรถอีกเช่นเคย <laughs> ผมมันเป็นคนที่ชอบรถอะนะ ก็เลยแบบว่าว่างๆก็เลยลองหาแนวเอ้ยทุยไม่ใช่ ลองหารถนะครับผมแบบรถเล่นนะครับ สุดท้ายก็มาเจอแบบนี้ผมแล้วก็แบบนี้ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม สุดยอดเรื่องระบบกราฟิกอะไรเนี่ยก็ถือว่า โอเคก็คือ เกมนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่แบบว่าสายฟาร์มผมเวลาว่างเยอะนะผมถ้าใครอยากจะได้รถเทพๆแล้วก็สามารถฟาร์มได้ผมจะเห็นได้ว่าตังเร่งขึ้นรัวมากเลยนะครับขอบอกเลยว่าเกมนี้มาเล่นเนี่ยผิดหวังชัวร์ทุยไม่ใช่ไม่ผิดหวังนะครับ สามารถมาเล่นกันได้เลย แล้วก็ไม่ได้อวยด้วยนะคือถ้าที่ผมขับมาประมาณ1วิแล้วเนี่ยก็คือประมาณว่ารถดีมากเลยเอ้ยไม่ใช่ตั้งแต่ที่เล่นมาประมาณสัก5 นาทีได้เนี่ยผมก็ ถือว่าดีมากเลยนะครับ ถึงแม้ว่าเสียงจะดังไปหน่อยเหอะ มุมมอง first person เนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวขอลดเสียงเกมก่อนแป๊บนึงนะโอเคโอ้เมื่อกี้มันแลมโบนี่ว่ะ ตอนนี้ผมมีตังค์เท่าไหร่แล้ววะมีตังค์20,000ผมถอยแลมโบได้ป่ะเอ้ย ผมอยากได้ว่ะเฮ้ยอุ้ยนี่ก็โควิดอีกโอ้โหแต่ละคนแม่งรวยจังวะในแบบเนี้ยดูเงินผมดิเงินผมเท่าไหร่19,000เงี้ยล่ะโอ้โหมหาเศรษฐีหนึ่งในสามของเซิร์ฟนะผมที่รวยที่สุด ในเซิร์ฟนี้แล้วเนี่ยผมโอ้โหไม่มีใครเทียบเท่าผมได้ อ่ะโอเคเรามาตรงนี้เลยดีกว่าอุ้ยมีรถ VIP ด้วย Purchase VIP to gain access to exclusive perk ว้าว คือถ้าเกิดว่าซื้อ VIP เนี่ยก็ได้รถคันนี้ฟรีด้วยเนี่ยแล้วก็ได้เงินด้วยวะ อ๋อไม่ได้เงินแต่ว่าจะได้ Money Boost แทนนะครับอันนี้ก็จะเป็น โรลส์รอยนะผมใน <laughs> ทำโลโก้แต่ละโลโก้นี่มันแบบเลี่ยงลิขสิทธิ์นะครับ โอ้โห นี่ก็โควิดเนาะอันนี้ก็เทสลาแต่ไม่แน่ใจว่าโมเดลเท่าไหร่นะครับ ฮะ เทสลามี มันมีเปิดประทุนด้วยเหรอ ฮะ ตกข่าวตอนไหนเนี่ย อันนี้ก็ชิลอนโอเคอันนี้เป็น Ford Mustang ปะวะไม่ใช่ Ford Mustang ดิ Lamborghini เหรอ น่าจะเป็นตัว Lamborghini นะครับตัวเนี้ยสีเขียว ไม่ Lamborghini ก็ Ford อะแต่ผมว่า มันก็เป็นไปได้ทั้งคู่อะผมไม่ค่อยชำนาญสักเท่าไหร่มาเรามาดูรถกันเลยดีกว่า Lamborghini อะ แลมโบกติ โอเคก็ ส่วนตรงนี้เนี่ยผมเป็น track pass นะครับ track pass ก็คือรถที่แบบว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อ track pass ปุ๊บอะเราก็จะได้รถคันนี้มาเลยฟรีๆนะครับผม ยังหล่อ อันนี้ก็จะเป็น Lamborghini เนาะอันนี้ก็จะเป็น BM ใช่ BM Ferrari ให้เดาคือ Ferrari ชัดเจน เชชีวี ชีเวให้เดาก็คือเชฟโรเลต ชัดเจนโตโยต้า โตโยต้าไม่ละแม่โอ้โหมีซุปเปอร์กับ ฮะมีซุปเบอร์ มีซุปเบอร์200กับซุปเบอร์1996กูยอมใจในการตั้งชื่อของมึงเลยวะ เนี่ย สวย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 เกมนี้ถือว่ามีรถเยอะอยู่นะครับผมแต่ตังกูนี่19,000นะครับถ้าเกิดกดบวกไปปุ๊บมันก็จะมาหน้าเด้งหน้าให้เติมเนี่ยผมโอ้โหแต่ละอย่างใครมันจะไปเติมนะ คือแบบโอ้คือแบบอย่างเงี้ยโอ้ยรถก็คงจะแบบกากๆอะเนาะแบบว่าง่ายๆกากๆเนี่ยผม วีพงวีพีเกนเอ็กซ์เนี่ยโอ้ผมไม่สนเลยนะครับ คือแบบ โอ้ ไร้ประโยชน์ผมบอกเลยว่าโคตรจะไร้ประโยชน์ ขอบอกเรื่องพวก VP ก็ผมก็ไม่ค่อยสนเท่าไหร่นะครับก็ ก็นั่นแหละก็ได้แค่ perk แล้วก็ได้รถคันนี้ฟรีๆโอ้ใครไปเอาแล้วก็ boost เงินใครไปเอาเนาะ เรามาขับรถเล่นกันดีกว่านะผมก็ <laughs> โอเคก็จะมีอพอลโลเนี่ยผม <laughs> ก็จะมีรถอพอลโลนะครับซึ่งที่เราก็ ก็ตามนี้แหละครับ เอ้ย bug เยอะได้เนี่ยเราเนี่ยเอ้ยหรือว่ากูนั่งผิดฝั่งวะโอเคกูนั่งผิดฝั่ง โอ้ยกูทอคนลั่น ทอโคตรลั่นโคตรลั่นเลย2 ขีดพอครับพี่2 ขีดพอนอกนั้นไม่ไหว โอ้ยโคตรแรง <laughs> โอ้โห โคตรแรงเลย <laughs> วิ่ง280แรงจัดแรงจัดนะบอกเลยแรงจัดแรงจัด โอเคครับ ก็คือ รถของ ตัวอพอลโลเนี่ยผม ในส่วนของที่เป็น part VIP เนาะก็จะได้ประมาณนี้เนี่ยผม ความแรงก็คือประมาณเมื่อกี้เลยเนี่ยผม280บวกๆนะครับ280ไมล์ตีเป็นของไทยไม่รู้เท่าไหร่ผมแปะไว้แล้วกันโอเคแล้วก็ มันมีรถที่ผมอยากได้นะ ตอนนี้ตังค์ผมแค่23,000เองเหรอ23,000รถที่ผมอยากได้ก็คือซูปราเนี่ยผมซูปราตัว1998ว่าไม่แน่ใจผมจำชื่อมันไม่ค่อยได้แป๊บนึงผมขอไปดูก่อน ราคามันอยู่ที่อะไรวะ โตโยต้า โอเคผม ซุปเบอร์อยู่ที่50,000เนี่ยผม50,000ซึ่งผมมีอยู่25,000นะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมก็จะทำการ มีอยู่2 way นะผมก็คือ1 way เทพทูนะผมแล้วก็2ก็คือ way ขยันนะครับซึ่งแน่นอนนะผมถ้าเกิดว่าผม way ขยันเนี่ยคลิปกูยาวแน่นอนเพราะฉะนั้นก็ ผมไม่เติมดีกว่า ผมไม่เติมดีสุดเนี่ยผม เนี่ยโอ้ใครเขาเติมกันโอ้ไอเราทำไมอยู่ดีเงินผมเพิ่มเป็น75,000เฮ้ยมันเป็นไปได้ไงอ่ะผมไม่เข้าใจเฮ้ยผมไม่เข้าใจจริงๆนะเนี่ยขอลดกราฟิกแป๊บนึงนะแม่งแหลก โตโยต้าโอเคซุปเบอร์1996นี่ครับผม จัดไป1คันซื้อเลยครับผม max อยู่ที่145 ไมล์ per hour นะครับ purchase ไงเรียบร้อย yes เรียบร้อยครับผมซุปเบอร์ โตโยต้าเนี่ยผมเอ้ยไม่ใช่โตโยต้าดิโตโยต้า นั่นแหละ โอ้เขามีเรดิโออ่ะผมขอออกห่างจากเขาหน่อยแล้วกันนะครับ มา โตโยต้าซุปเบอร์ ลุย ฮะ โมเดลไม่คิดจะมาจริงเหรอ ก็ <laughs> มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ คือถ้า dev มาเห็นก็ please fix this bug okay this bug is on Toyota Supra 19 and 96 okay please fix this okay thank you โอเคใน อุ้ยเสียงลั่นใช้ได้อยู่ลั่น ก็เฮละ คือที่ผมซื้อมาเนี่ยหนึ่งก็คือผมนึกว่ามันจะบั๊กแค่ในโชว์รูมไงที่ไหนได้โอ้โหบั๊กใหญ่ครอก ตาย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  แรงก็แรงแรงแรงดีจริงๆนะครับ เราเปลี่ยนคันดีกว่าเอาเป็นอพอลโลนะครับนี่ ก่อน โอเคก่อนจะปิดคลิป ขอลั่นๆสักรอบแล้วกันนะครับผมไป ลุยแล้วก็บวกกับ first person แล้วก็เปิดกราฟิกสุดแล้วกันนะเพื่อความอรรถรสถ้าถามว่า ReShade หายไปไหนกูลบออกแล้วครับผมรำคาญ <laughs> โอเคไปลุย เดี๋ยวลืมปรับเป็นเกียร์เอ้ยเป็นเกียร์ธรรมดาโอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ใครที่ขับรถไม่แข็งเนี่ยผมอย่าหาทำนะครับ สับเกียร์ช้าช้าช้าจริงๆช้าจัดๆมาลุยอพอลโล จัดไปขอลั่นสักหนึ่งรอบก่อนที่จะปิดคลิป เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวนะ โอเคปรับเป็นเกียร์ธรรมดาละขอลั่นอีกสักรอบเนี่ยผมก่อนที่จะปิดคลิปก่อนที่จะจากลากันไป เฮ้ยใจเย็นใจเย็นมึงก็ลั่นเกิน <laughs> เมื่อกี้ผมเนี่ยได้ทำการกด W กับตัว S พร้อมกันเนี่ยผมก็คือเป็นการแบบว่าเรียกแรงบิดของรถเนี่ยผมให้มันขึ้นเร็วๆหน่อยนะครับแต่ผมไม่นึกว่ามันจะขึ้นเร็วขนาด <laughs> อ่ะอันนี้เขาออกตัวธรรมดาครับผม นี่เขาออกตัวธรรมดาผมแต่ถ้าเกิดว่าผมกด W พร้อมกับ S มันจะยังไม่ไปเว้ยแต่พอผมกดปล่อย S ปุ๊บ <laughs> เร็วจัดโอเคงั้นก็เดี๋ยวผมจะปิดเป็นในส่วนของถ่ายฟุตเทจของคันนี้ไปเนี่ยผมพร้อมกับการปิดคลิปแล้วกัน
Back from the dead.
Ladies and gentlemen, you're all invited to go fucking mental.